โย สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ minecraft นะไม่ใช่ Roblox แล้วโอ้ย ถ้ามีอาการอะไรก็ขออภัยด้วยนะนี่ Roblox แล้วอันนี้ minecraft นะไม่ใช่ Roblox อยู่ในโลก one block ไม่ทำ minecraft นานจัดเลย มาเริ่ม โอเคเฮาที่ขอขอ ขอละโอเคมาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันมองเนี่ยปั๊บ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 โอเคมาตัดแล้วเย้ โอเคอันนี้จะเป็นโลก one block นะดูสิ ตัวละครใหม่เท่ไหม เริ่มเลย โอเคเริ่มวางบล็อกได้ บล็อกโคตรน้อย ไม่สบาย เสียงรถเสียงรถ กล่อง ว้าวขนมปังกับหนังสือไม่ได้ใช้หรอกมั้ง แปะ กล่องแปะ ว้าว โอเคโอเคโอเคอ่า ไม่มีอะไรหรอก บล็อกอะเราขอตัดไปตอนที่ขุดบล็อกแล้วกันนะ ว้าวเข้าเฟสแรกแล้วเฟสอะ มันขึ้นไปไหนอะ มันขึ้นไปไหนอะ แป๊บมันบอกว่ามีกี่เฟสนะ อ๋อมีสิบสองเฟส Forest Cave Deep Cave Snow Desert เอ๊ะอันที่หกคืออะไรมา อันที่หกอ่านไม่ออกอะ มีมีใครอ่านออกก็พิมพ์มาแล้วกันอันที่หกอะแล้วก็ Jungle Ocean Mansion Nether Stronghold แล้วก็อะไรสุดท้ายไม่รู้อะ แล้วอยู่เฟสแรก เฟส เอ่อ เอ่อ Forest เออ <laughs> ไม้ครับหายไปแล้วนะมันหายไปหมดแล้ว คุณจะไม่ได้เห็นไม้ครับโลกนั้นอีกแล้วมันหายไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเริ่มกันใหม่ กับ minecraft ที่มี Happy Gas หรือยัง มียัง มียังวะ บูฮู น่าจะน่าจะมีแล้วมั้งนะ ไม่มีก็ อืมถ้าไม่มีก็แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึง ถ้าไม่มีเดี๋ยวมัน พอดี ตบมือเลย บ้าแล้ว โอเค ของหายด้วยนะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม อยู่หรือเปล่า มีใครอยู่ไหมน่าจะไม่มี อันนี้ บล็อกกันอยู่ Natural Land <laughs> ใช่ ซึ่งไม้ไม่พอนะทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากโต๊ะครับ กับสติ๊ก ไม้ค่ะ นี่ ไป แค่นี้ได้เวลา สติ๊ก เอ่อ กิ่งไม้จัน กิ่งไม้ที่สามารถทุบได้ทุกอย่าง โอ้ครับกับนั้นมันอยู่ในสตองโฮที่มันเอาไว้เปิดประตู โอเคได้ จะมีอาการเหล็กขอไปด้วยกันล่วงหน้า มีน้อยลง ว้าวลูกวัว โอ้โห โอ้โห ลูกวัวทำไมลูกวัวมันหน้าใหญ่อย่างนี้น่ะ วัวตก โอ้ไม่วัวน้องวัววัวตกไปแล้วไม่นะ ใครทำวัวตกเนี่ยเฮ้ยอย่าให้รู้นะ ฮัลโหล มันไม่มีอะไร ถ้าใช้ถ้าจะขุดสิ่งนี้ต้องใช้สติ๊ก ตึง ตึงตึงตึง สติ๊กไปเลยใช้สติ๊กขุดไปเลยขุดรัวๆเลย ว้าว อ้าว อ้าว โอเคคลิปห้านาทีแล้ว อะไรเนี่ยทำไมไม่เอาไม้มาเนี่ยมีแต่กระดูกนะ คราวนี้ใช้นะไม่บอกใช้ต้น ต้นทุบได้เลยดีที่สุด เออ เออ เกือบตก ดีที่ตกลงอยู่ไว้ไม่งั้นตกไปละตกแล้วทีนี้ก็หายหมดเลยของ นี่อย่างนี้แหละ โตอะไรด้วยล่ะ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็ ขุดได้ยังไง มันขุดได้ยังไง หน่อยโอ้ได้ไหม เยี่ยม เยี่ยม ได้เวลาคราฟสิ่งนั้นแล้วสินะ <laughs> ถึงผมจะเคยก็ พี่แกไง กับขวานเป็นอะไรบ้างแล้วน่ะ กระโดดวุ้ยวัวเป็นไรไหมวัวโอ้โหน่าสงสาร ไม่วัวตกไปแล้ว วัวไม่ได้ตั้งใจเลยผมไม่ได้ตั้งใจที่ทำร้ายวัวอย่างนั้นนะครับผมไม่ได้ตั้งใจเลยวัวขอโทษนะ ยาวๆตอนเนี้ย jump scare ไม่กลัวเลยเหรอ ถ้าถือขวานได้กลัวไหม ไม่กลัวเหรอ โอเคไปขุดต่อก็ได้อ๋อต้นไม้โตแล้วผมไม่ได้ใช้เอ่อ bone meal เลยนะต้นไม้มันโตเอง จริงๆ โอ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอย่าไปรู้ อันนั้นมันสี bone meal พวก อิว ขอโทษดีเพื่อน ฉันต้องหาเนื้อ เอ้ยเดี๋ยว นี่ขนมปังนี่หว่า นี่อะไรเนี่ย โอ้ไม่ ปลาอยู่ใต้เนี่ยปลอดภัยที่สุด จบ ปิดเลย อะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะมันก็ปลอดภัยอะ นี่นี่นี่อันนี้ไง นี่ ว้าว ไปดู อืม อืม เออแหลก โอ้ไม่นะ ความจริงเป็นพืชพันธุ์ สัตว์ประหลาดที่ไร้ที่ติ มันกำลังจะเข้ามาเพื่อกัดกินพวกเรา แต่ที่ไหน ยังไงมีต้นอ่อนพิฆาตอยู่ ต้นอ่อนพิฆาต ใครบังอาจมายุ่งเราจะจบเรื่อง น้องเจอใครยุ่ง ไม้รสชาติอร่อยนะต่อไปกินเอ่อกระดูก เค็ม มีความเอ่อมี texture ที่มันแบบแข็งแข็งอยู่ที่ลิ้นมันเป็นกระดูกอะ แล้วมันก็มีรสชาติของเนื้อติดอยู่เอ๊ะแล้วเนื้ออะไรอะ โหโคตรมืดเลย ขอข้ามตอนที่ขุดตอนกลางคืนไปแล้วกัน ต้น birch โตแล้วโคตรสูงเอออันอันนี้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้อันนี้คืออะไรไม่รู้มันคือเออโอเคโอเคโหต้น birch เอ้ย ต้น birch โคตรสูงเลย มอจำสเกะ ก็โตเอ้ยอุบัติเหตุขอโทษ จริงๆขอขุดต่อเลยแล้วว้าวดูนี่สิเจอกล่องพิเศษเออเออเออบนมิวมันแถมมา ว้าวมีบนมิวด้วยว้าว เดี๋ยวเวลาลูดของ โอเคไม่มีใครเห็นใช่ไหม ว้าวรสชาติ ตุ่ม <laughs> จะเกงตกซะหน่อยโยโบรวันนี้เรามาขนาดเอ้ยขยายพื้นที่กันโบร ไม้ birch นี่เลย ไม้ birch โคตรสวย มันเอ่อยังไงเดีย มีไม้โอ๊กแล้วแต่ยังไม่ใช้ไม้โอ๊กมัน ไม่รู้ไม้โอ๊กมันสวยกว่าแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเป็นอย่างนี้ ดูดิ เหมือนจุดอะไรไม่รู้สักอย่างนึงที่มัน จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมอืม บัวมันพูดไม่ได้ เป๊ะ เป๊ะ มองทำไมฮะเออนั่นแหละไม่ต้องมองเลย ถอยเลย เออ จะวางได้เยอะเยอะไหมเนี่ย เหลือน้อยแล้ว อันนี้ไม้กองเลยนะ ไม่ถึงกองอยู่ประมาณครึ่งกองได้ สีม่วงอืมตึ้ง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  เฮ้ย อิโตสคิเด บุราซากิ สีม่วงตึง ไป let's go ต่อ เออแหละเกือบ เกือบได้ไปเฝ้าพระอินทร์ละ อืม เออลืมไปเลย เป้าหมายคลิปนี้คืออะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน หมายคลิปนี้คือการนอน เพราะว่าแกะมันโผล่มาแค่ตัวเดียวมันก็ตายไปแล้ว เย้ ตอนนี้มีพื้นที่วิ่งได้แล้วว้าว วิ่งได้แล้ว ว้าว มันยังมืดอยู่เลยอะ เฮ้ย เดี๋ยวดวงจันทร์อยู่ไหน รีบๆลงไปได้แล้วนะ ฉันให้เวลาแกยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเค เช้าสักที เอิมเดี๋ยว เมื่อกี้ดวงจันทร์มันอยู่ตรงนู้นแล้วมันอยู่มันทำยังไงอ๋อ เออ ใช่ ถูกละเอ้ย อะไรข้างบนอะ นี่พื้นที่วางวิ่งได้เลยขอโทษนะวัวขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจขอโทษขอโทษจริงๆอุ้ยขอโทษ ขอโทษ แต่ฉันไม่สามารถให้ได้ขอโทษเพื่อนนั่นขอโทษไปนี่มีรองเท้าใส่แล้วเย้เย้บัวไม่เป็นไรหรอก ถ้ายังไม่ถึงคริสต์มาสอ่ะไปปลูกต่อแต่แล้วเมื่อไหร่แกะจะมาไปเรื่อยๆแล้วกันอีกสักพักเลยแหละว่าแกะมันจะมาโย่ทุกคนในที่สุดผมก็ทำได้แล้วเดี๋ยวโชว์ให้แบบปั๊มโอ้โหค้างมานี่ได้เตียงมาแล้วเย้ได้เตียงมาแล้วเห็นผมเจอผมไม่เจอไปไปนี่เตียงสิบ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 ผมจะ save save มันไว้อย่างเดียวเลยเลยแล้วก็ไปขุดโอเคมันก็พอใช้ได้แล้วนะแต่มันโล่งแล้วโอ้จะมืดแล้วไม่นะไม่มีท็อตเลยโอเคตอนนี้สุดก็มืดแล้วโอเคเวลานอนครั้งแรกของโลก ปิ้ง ปิ้งโอเค คือว่า อย่างนี้เลยแล้วกัน โอเค จบไปแล้วสำหรับ อี พี หนึ่งของ Minecraft One Block นะครับ โลกแทบไม่มีอะไรเลย บอกเลย โอเคแล้วขอกราบสวัสดีเลยขอกราบลาทุกคนมาที่เท่านี้นะครับ เอาไว้ต่อ แล้วกันนะ ไปละ เอ๊ะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีต่อท้ายคลิปนิดนึง เห็นบัวพวกนี้ไหม สปอยคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาทำรั้วให้พวกมันกันไปละ